เป็นเรื่องราวของคุณฟิลลิปชาวต่างชาติท่านหนึ่งที่ได้มีการเล่าเรื่องราวของเขาผ่านทาง YouTube ช่องของเขาโดยเขาได้มีการเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตของเขาในประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาโดยทางคุณฟิลลิปนะครับเขาเคยมาอาศัยอยู่ที่ไต้หวันและญี่ปุ่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ c o m m e n t เมก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ โดยทางคุณฟิลิปนะครับเขาเคยอาศัยอยู่ในไต้หวันและญี่ปุ่นซึ่งปัจจุบันเขาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยเขาได้มีการเดินทางกลับบ้านที่สหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกในรอบ4ปีหลังจากการมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยซึ่งทางคุณฟิลิปได้มีการอธิบายในวิดีโอว่าผมจากสหรัฐอเมริกาไปเกือบ4ปีและผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมกลับมาที่นี่ และผมก็รู้สึกว่าที่นี่แตกต่างไปจากเดิมมากผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวและรู้สึกอันตรายผมไม่รู้สึกปลอดภัยหรือว่าสงบเหมือนกับในประเทศไทยผมย้ายมาประเทศไทยและทำให้ที่นั่นเป็นบ้านและผมก็มีสิบสิ่งที่อยากจะแบ่งปันกับพวกคุณแต่ตอนนี้ผมคิดถึงประเทศไทยจริงๆซึ่งคุณฟิลิปได้มีการอธิบาย1ิเหตุผลดังกล่าวไวด้ดังนี้นะครับข้อที่ห ที่ผมนึกถึงประเทศไทยก็คือในประเทศไทยมีความสงบสุขและสุภาพผมรู้สึกศรัทธาในวัฒนธรรมไทยฉากชีวิตในประเทศไทยนั้นผู้คนมีความสงบสุขและให้ความรู้สึกที่ปลอดภัยมันเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีในการอยู่อาศัยและเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานข้อที่ 2. ในเรื่องของความยืดหยุ่นไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหนคุณก็จะเห็นคนเดินขายของ ซึ่งมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับผมความรู้สึกแบบนี้คุณจะเห็นอยู่ทั่วกรุงเทพข้อที่สเมื่อคุณเดินไปใจกลางเมืองคุณจะไม่เห็นคนไร้บ้านหรือเรื่องที่น่าหดหู่มากนักถึงแม้ว่ากรุงเทพจะมีปัญหาความยากจนอยู่บ้างแต่ผู้คนก็หาวิธีที่จะแก้ไขมันอย่างเช่นลดขายน้ำทับทิมเป็นต้นผมขอพูดตรงๆเวลาผมไปตามเมืองต่างๆของอเมริกา ทุกวันนี้มันน่าหดหู่เล็กน้อยและมันให้ความรู้สึกน่ากลัวและอันตรายดังนั้นมันจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมคิดถึงเกี่ยวกับประเทศไทยข้อที่ 4. สไตล์สบายสบายแบบไทยคนที่นี่ไม่ค่อยสนใจกับแบรนด์ใหญ่หรือว่าการบริโภคนิยมมากนักและคุณก็ไม่เห็นคนอ้วนมากนักเช่นเดียวกันมันไม่มีผู้คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตรุนแรงเหมือนที่คุณได้เห็นในสหรัฐอเมริกา แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เห็นลัตธิบริโภคนิยมในประเทศไทยเลยแต่คุณจะไม่เห็นคนข้างใครลัฐธิบริโภคนิยมมากนักในเมืองไทยข้อที่ 5. สําหรับสิ่งที่โปรดปานและชอบเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือร้านกาแฟและประสบการณ์ในร้านสตาร์บัคในประเทศไทยคุณฟิลลิปได้อธิบายว่าในฐานะรีโมทวอล์กเกอร์แบบผมผมมักจะมองหาสถานที่ที่ผมสามารถทำงาน และใช้แล็บท็อปได้แล้วผมก็ทำแบบนั้นได้ในเกือบทุกร้าน s สตา b u c k คในขณะที่ในสหรัฐอเมริกาบางครั้งเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่าอภิลมเท่าไหร่เมื่อคุณต้องเจอกับลูกค้าบางคนที่สร้างความอึดอัดใจให้กับคุณแถมส a r ร์ c k คในนิวยอร์กยังไม่มีที่นั่งเนื่องจากสาเหตุที่พวกเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าสตาร์บัคในเมืองไทยคุณสามารถแบกแล็บท็อปเข้าไปเพื่อทำงาน แล้วบางสาขาก็สามารถสั่งตากิล่าได้ด้วยข้อที่ 6. ผมคิดถึงการนวดในประเทศไทยผมชอบใช้ชีวิตแบบแอคทีฟและการออกกำลังกายซึ่งผมทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งซึ่งการนวดแผนไทยนั้นดีที่สุดในโลกข้อที่ 7. เรื่องของอาหารผัดไทยในราคา2ดอลลาร์และอาหารไทยอร่อยๆก็มีอีกมากมายหลายอย่าง แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือค่าครองชีพเมื่อเทียบกับคุณภาพชีวิตผมรู้สึกว่าเมื่อผมจ่ายเงินในประเทศไทยผมได้อะไรมากกว่าในแง่ของคุณค่าและคุณภาพเมื่อเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกาข้อที่8ผลไม้อร่อยออร่ยไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะละกอสับปะรดทุกอย่างมันอร่อยมากที่นี่ในขณะที่มะพร้าวหนึ่งลูกในสหรัฐอเมริกา มีราคาห้าเหรียญไม่รวมภาษีแต่ว่าในประเทศไทยมะพร้าวลูกใหญ่กว่าและยังสดกว่าแถมยังมีราคาเพียงเหรียญเดียวอีกด้วยข้อที่9ในเรื่องของที่อยู่อาศัยเมื่อได้อาศัยอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันและได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนมันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าอเมริกาได้มีการผลิตนวัตกรรมต่าง,างๆเช่นบ้านประหยัดพลังงาน จริงๆแล้วผมคิดว่าบ้านที่เราอาศัยอยู่ในเมืองไทยมีความยั่งยืนกว่าบ้านที่มีเทคโนโลยีในพื้นที่ห่างไกลในสหรัฐซึ่งผู้คนเหล่านั้นต้องเดินทางไปกลับจากที่ที่พวกเขาต้องใช้วัสดุมากมายเพื่อที่จะสร้างมันแถมยังมีสนามหญ้าให้ลดน้ำและสะว่ายน้ำขนาดใหญ่เพื่อบำรุงรักษาแต่ว่าบ้านในเมืองไทยนั้นเรียบง่ายและมีความรู้สึกอบอุ่น และข้อที่10รอยยิ้มของคนไทยและนั่นก็เป็นเหตุผล10ข้อที่ทางคุณฟิลลิปได้มีการบอกว่าทำไมเขาถึงคิดถึงเมืองไทยนะครับและนอกจากนี้นะครับทางคุณฟิลลิปได้มีการพูดถึง5เหตุผลที่เขาได้มีการอธิบายถึงเหตุผลที่ไม่ควรมาอาศัยในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ซึ่งเขาได้มีการบอกความรู้สึกว่าสหรัฐอเมริกากำลังแตกสลาย และอเมริกันดีมันจบลงแล้วโดยทางคุณฟินลิปได้มีการอธิบายว่าถึงแม้ว่าการกลับบ้านและการได้พบปะเพื่อนๆรวมถึงคนที่คุณรักนั้นเป็นเรื่องที่ดีเมื่อคุณกลับมาที่ประเทศบ้านเกิดของคุณมันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยกับสถานที่ที่เราเติบโตมาแต่ว่าเหตุผลข้อแรกที่คุณไม่ควรมาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็คือข้อที่หนึ่งเรื่องของความปลอดภัย ในนิวยอร์กต้องมีเขตปอดปืนซึ่งมันทำให้เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อเทียบกับไทยหรือว่าญี่ปุ่นในร้านรถเช่ารถหลายคันกระจกแตกจากการถูกทุบและขโมยของคุณจะต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอจากคนที่มาทะเลาะกับคุณข้อที่2ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ทุกอย่างมันแพงมากค่าเช่าในนิวยอร์กเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทุกคนที่ผมคุยด้วยบ่นว่า ทุกอย่างมันแพงมากในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ข้อที่3คุณภาพชีวิตผมรู้สึกว่าเวลาผมจ่ายเงินในประเทศไทยหรือแม้แต่ในญี่ปุ่นเรามักจะได้ของที่คุณภาพสูงกลับมาแต่ที่สหรัฐตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนเวลาออกไปกินข้าวข้างนอกคุณภาพมันไม่ได้ตามราคาผมรู้สึกว่าผมต้องจ่ายแพงเกินไปผมยอมจ่ายแพงๆถ้าของมีคุณภาพที่สูง ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของอาหารหรือคุณภาพของบริการแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องนั้นเลยในทุกที่ที่ไปแถมทุกๆร้านก็ต้องการค่าทิปตั้งแต่ก่อนเข้าบริการอีกด้วยข้อที่ 4- วิกฤตสุขภาพจิตตอนนี้ผมได้ยินมาว่าผู้คนในสหรัฐอเมริกามีวิกฤตเรื่องสุขภาพจิตตัวผมเองนั้นรู้สึกว่าผมล่าเริงและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เมื่อผมอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นบวกและสงบสุขของประเทศไทยในสหรัฐถ้าคุณมองไปรอบๆคุณจะเห็นความรุนแรงมากมายซึ่งมันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรแบบนี้ในประเทศไทยหรือว่าญี่ปุ่นดังนั้นผมคิดว่าผมชอบที่จะอาศัยอยู่ในเอเชียตอนนี้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นบวกและมันก็ชัดเจนมากเมื่อคุณเดินไปรอบๆนิวยอร์ก หรือแม้แต่ซานฟรานซิสโกหรือว่าพอตแลนด์และเมืองชายฝั่งตะวันตกต่างๆวิกฤตสุขภาพจิตกำลังร้ายแรงมากในตอนนี้สิ่งแวดล้อมของไทยหรือว่าญี่ปุ่นมันทำให้รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยกว่าและเหตุผลข้อที่5ที่ทางคุณฟินลิปได้มีการอธิบายนะครับโดยเขาบอกว่าผมรู้สึกว่าที่นี่มันไม่เหมือนกับอเมริกาเมื่อ4ปีที่แล้ว ผู้คนที่ผมคุยด้วยก็พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างมากมันเหมือนกับว่ามีเมฆดำทะมึนลอยอยู่มันดูสุขกปกมากขึ้นถนนที่เคยดีตอนนี้ก็มีสภาพค่อนข้างแย่มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างในสหรัฐอเมริกาที่เราไม่เคยเห็นมาก,ก่อนดังนั้นผมจึงเลือกอยู่ในที่ที่แตกต่างออกไปและเป็นสภาพแวดล้อมที่ทำให้ผมรู้สึกมีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยทางคุณฟิลิปนะครับได้มีการกล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่ามันมีเรื่องเล่าที่บอกว่าถ้าเราเอาน้ําไปตั้งบนเตาแล้วเอากบไปแช่ในน้ําที่อุณหภูมิปกติแล้วเปิดไฟให้ร้อนขึ้นกบตัวนั้นจะนั่งในน้ําจนกระทั่งน้ําเดือดแล้วมันก็ตายไปแต่ถ้าว่าคุณเอากบอีกตัวโยนไปในน้ําเดือดมันจะกระโดดออกมาและนั่นก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกในตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนว่าผมเป็นกบตัวนั้น ที่กลับมาอเมริกาในน้ำที่กำลังเดือดมีเมฆดำลอยอยู่เหนือหัวมันไม่เหมือนเดิมเลยผมมีความรู้สึกตึงเครียดมากมายและเมื่อเปรียบเทียบกับเอเชียมันมีความสงบมากและคุณภาพของผมที่นั่นก็ดีมากผมคือกบตัวนั้นผมจะกระโดดจากน้ำนั้นมุ่งหน้ากลับมาที่เอเชียที่ประเทศไทยก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษคลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ